สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสี่หก เสื้อจะเป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็แขนเสื้อกับชายเสื้อจะเป็นระบายพลิ้ว เรามาดูภาพรวมของเสื้อตัวนี้กันนะคะ ไหมที่ใช้ถักนะคะจะเป็นไหมซัมเมอร์ เส้นขนาด สิบแปด ไหมตีเกลียวนะคะ เข็มโครเชต์ที่พี่เมย์ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์หัวเข็มขนาด หนึ่งจุดสาม มิล น้ำหนักของไหมนะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ รอบอกของเสื้อตัวนี้วัดตั้งแต่จุดนี้นะคะ วนรอบ จะได้ สี่สิบ นิ้ว สี่สิบ นิ้วก็คือ หนึ่งร้อย เซนนะคะ รอบอกที่สามารถใส่ได้นะคะ คุณใส่ได้ตั้งแต่หุ่นตัวนี้มัน สามสิบแปดจุดห้า นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ สามสิบแปดจุดห้า จนถึง สี่สิบ มากกว่า สี่สิบ ได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะตึงนิดนึงนะคะ สี่สิบ จะพอดีพอดี เสื้อที่พี่เมย์ถักส่วนมากจะเป็นไซส์ L นะคะ ความยาวของเสื้อตัวนี้นะ วัดจากหัวไหล่นะคะ ลงไปจนถึงชายเสื้อ ห้าสิบห้า เซนค่ะ รอบรักแร้ตรงนี้ นี่นะคะ เราวนรอบรักแร้ตรงนี้ สามสิบหก เซน แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อบานๆนะคะ เป็นแบบนี้นะ ออกมาแบบนี้เหมือนชายเสื้อ แขนเสื้อจะยาวประมาณ สิบเจ็ด เซนค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า ให้ดูด้านหลัง เวลาใส่มันจะไม่โป๊ ตรงนี้เราเอาดอกหนึ่งทับสองดันขึ้นไป ไหมที่ถักตรงนี้เป็นซัมเมอร์นะคะ ให้ดูแขนเสื้อนะ อันนี้แขนเสื้อค่ะ จะเป็นแขนเสื้อบาน ชายเสื้อก็บานนะคะ เวลาใส่มันจะไม่รั้ง มันจะรับกับสะโพกเรา เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ ราคารวมส่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสนใจก็แจ้งพี่เมย์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ กับข้อความที่แฟนเพจนะคะ พี่เมย์จะลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าดูคลิปนี้นะผ่านมือถือ แล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา แจ้งพี่เมย์ได้ที่ข้อความหรือคอมเมนต์ตรงใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์สาธิตวิธีการถักจะมีคลิปทั้งหมด เก้า อี พี อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายเป็น อี พี เก้า นะคะ ข้อมูลใน อี พี หนึ่ง จะอธิบายภาพรวมของเสื้อตัวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถัก แนะนำข้อมูลว่าหลังจากที่ถักเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลพี่เมย์เอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ แนะนำอุปกรณ์ แนะนำผังลาย ลายที่เป็นลายสี่เหลี่ยม ถักดอกสี่เหลี่ยมด้วยขนาดผังลายปกติออกมาให้ดู แล้วก็ขยายลายนะคะ เสื้อตัวนี้จะใช้ดอกที่เป็นดอกสี่เหลี่ยมทั้งหมด สิบสี่ ดอก พี่เมย์จะใช้วิธีถักดอกสี่เหลี่ยมไว้เลย ให้ครบตามจำนวนนะคะ แล้วใช้ดอกหนึ่งทับสอง หนึ่งดอก วิธีถักดอกหนึ่งดอกที่เป็นดอกสี่เหลี่ยมขยายลายนะคะ คุณดูได้ที่ MF146 ep หนึ่งค่ะ พอเป็น อี พี สองนะคะ เราจะต่อตัวเสื้อแถวที่หนึ่งจะอยู่ช่วงด้านล่าง รอบตัวนะคะจะใช้หกดอกข้างหน้าสามข้างหลังสาม อี พี สามต่อตัวเสื้อแถวที่สองกับแถวที่สามแถวที่สองจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงช่วงที่เป็นข้างบนของหน้าอก แถวที่สามจะเป็นหัวไหล่ หัวไหล่จะเป็นดอกเต็มแต่พับครึ่งนะคะ งานที่เราจะได้ออกมาเราจะได้เป็นเสื้อแขนกุด ได้รักแร้ได้หัวไหล่ ได้ตัวเสื้อ อี พี สี่ถักดอกหนึ่งทับสอง ดอกหนึ่งทับสองจะอยู่ข้างหลัง ถักเพื่อดันคอด้านหลังให้มันสูงขึ้น เวลาใส่คอด้านหลังตรงนี้มันจะไม่โป๊ะ แล้วก็ถักเสร็จแล้วเราประกอบเลยนะคะ พอ อี พี ห้าถักระบายแขนเสื้อ แขนเสื้อจะมีสอง อี พี นะคะ อี พี แรกเนี่ยจะเป็นการถักลายเรียงออกมาแบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้แขนมันบานมากนะคะ มันจะอยู่ตรงเทคนิคของการเพิ่มช่องโซ่ ตรงนี้พี่เมย์ถักเนี่ยมันจะเพิ่มสามลายนะคะ แล้วก็เพิ่มลายแขนเสื้อมันจะบานออกมา ก่อนที่เราจะถักแขนเสื้อนะจำนวนวนรอบจะต้องหารด้วยสี่ลงตัว พี่เมย์ใช้สามสิบหกห่วงโซ่ พอ อี พี หกนะคะ เก็บริม พี่เมย์เติมลายตัวนี้เข้าไป เพื่อให้มันดูกลมกลืนกับลายแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อมันมีสองข้าง ถักข้างไหนเสร็จแล้ว อีกข้างนึงต้องถักเหมือนกัน อี พี เจ็ด จะเป็นการถักชายเสื้อ ก่อนที่เราจะถักชายเสื้อนะคะ เราจะเก็บโซ่วนรอบ จำนวนโซ่ทั้งหมดจะต้องหารด้วยสามลงตัว พี่เมย์ได้แปดสิบสี่ห่วงโซ่นะคะ ได้ลายออกมาแบบนี้ เวลาเราถัก การเพิ่มของชายเสื้อจะไม่เหมือนกับแขนเสื้อ แขนเสื้อพี่เมย์จะเพิ่มทุกๆสามช่วงลายนะคะ แต่ชายเสื้อเพิ่มทุกๆห้าลาย จำนวนที่เพิ่มคุณดูจากห่วงตัวนี้ อันนี้เพิ่มครั้งที่หนึ่ง เพิ่มครั้งที่สอง เพิ่มครั้งที่สาม แล้วเราก็เก็บริม ชายเสื้อแล้วก็ริมระบายของแขนเสื้อเราสามารถปรับได้ตามชอบ ว่าเราจะชอบยาวชอบสั้น อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ พอ อี พี แปด นะคะ จะเป็นการถักเก็บคอเสื้อ คอเสื้อตัวนี้มันเป็นคอเสื้อทรงสี่เหลี่ยม คอด้านหลังสูงกว่าคอด้านหน้า เพราะฉะนั้นเสื้อคอมันอะได้ทรงอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เก็บอะไรมากมาย แค่โซ่วนรอบรอบรอบแรกนะคะ แล้วรอบที่สองก็ดึงลาย โดยการที่ใช้เทคนิคการถักดับเบิลโครเชต์ให้มันเป็นลายตัวนี้ ลายตัว เอ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักปุ่ม รายละเอียดของการถักคอเสื้อคุณก็ดูได้ที่ ep เจ็ด เอ้ย อี พี แปด นะคะ ส่วน อี พี เก้า ตัวนี้เป็นภาพรวม ภาพรวมของเสื้อตัวนี้นะคะ ความยาว ห้าสิบห้า รักแร้ สามสิบหก แขนเสื้อ สิบเจ็ด รอบอกที่ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย เซนก็คือ สี่สิบ นิ้วนะคะ ถ้าสนใจซื้อตัวเสื้อตัวนี้ก็แจ้งพี่เมย์ได้เลย ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ติดต่อทางไลน์ก็ได้หรือข้อความทางเพจก็ได้ เวลาเรารีดนะคะ แนะนำวิธีรีดนิดนึง ถ้าไหมที่เราถักอยู่นะ เป็นคอตตอน คุณสามารถรีดได้ทั้งสองด้านนะคะ แต่ไหมที่พี่เมย์ใช้อยู่ตรงนี้มันเป็น summer เวลารีดพี่เมย์จะรีดกดลายด้านใน ด้านนอกถ้าคุณต้องการรีดให้คุณหาผ้าขาวบางหรือผ้าเช็ดหน้าวางทาบก่อน แล้วคุณค่อยรีดนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไหม summer ที่คุณใช้ถักอยู่แล้วคุณรีดด้านหน้า เสื้อมันจะขึ้นเงา พอมันขึ้นเงาแล้วมันจะไม่สวย แต่ cotton สามารถรีดได้ทั้งสองด้าน ข้อดีของไหม summer ก็คือหลังจากที่เรารีดแล้ว เราซักมันจะไม่คืนตัว แต่ถ้า cotton cotton ก็คือฝ้ายนะคะ มันจะมีการหดตัวของตัวเนื้อฝ้ายเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ cotton เราจะต้องเผื่อขนาดนะคะ summer ค่อนข้างอยู่ตัว ตัวนี้เป็น summer นะคะ summer เนื้อนุ่ม เส้นขนาด สิบแปด เป็น summer ตีเกลียว เสื้อตัวนี้ใส่สบายๆนะคะ แล้วเวลาใส่เนี่ยตรงช่วงรักแร้รักแร้แขนมันจะไม่รั้ง ชายเสื้อมันก็จะไม่รั้งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นบานออกแบบนี้ ความยาวของตัวเสื้อมันจะอยู่ถึงประมาณเอวอะค่ะ แล้วตรงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าท้อง แล้วอันนี้เป็นสะโพก เสื้อตัวนี้สวยๆหวานๆค่ะ ลายที่ใช้ถักเป็นสี่เหลี่ยม จำนวนดอกที่ใช้ก็สิบสี่ดอกเท่านั้นเองนะคะ เสร็จไวนะคะ ลองถักดู ถ้าไหมคุณแตกต่างไปนะคะ ไหมเปลี่ยน เข็มเปลี่ยน แรงมือเปลี่ยน ขนาดมันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถักเสื้อที่เป็นเสื้อต่อดอกสี่เหลี่ยม สำคัญที่สุดก็คือดอกแรกที่ใช้ในการคำนวณนะคะ เราต้องคำนวณตัวนี้ออกมาก่อนว่าเราจะถักขนาดรอบตัวเราทั้งหมดกี่ดอกนะคะ วิธีคำนวณเราก็ดูได้ที่ อี พี หนึ่ง พี่เมย์มีบอกไว้ ถ้าสนใจเสื้อตัวนี้ก็ทักพี่เมย์มาได้เลยที่ไลน์นะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้พี่เมย์จะลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ